แดดมันร้อนกันนะ
พูดเลย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสัปตองกินลำนะครับ วันนี้เรามา แอวร้านกาแฟนะครับ กาแฟหัวเสือนะครับ หัวเสือเก้า
ครับหกสิบเก้าครับ
หัวเสือเก้านะครับ ก็คือกาแฟจาก ข้างๆดอยอินทนนท์นะกาแฟหัวเสือนะครับ แล้วก็จะมา คนนี้นะครับเพื่อนเป็นคนดูแลร้านกาแฟนี้อยู่นะครับ
ครับ
ชื่อเต้นะครับ
ใช่ครับ
ร้านกาแฟก็อยู่ด้านในนะครับ แต่ว่า เราจะไปดูก็คือข้างปั๊มปตท ของเรานะครับก็ จะมาดูที่ติดที่ติดที่มันขายตรงอยู่ตรงนี้ครับร้านนี้
ครับวันนี้คือ ของทางที่เราทำนะครับร้านของ ผักผลไม้จากดอยอินทนนท์นะครับ ที่เป็นออร์แกนิกครับปลอดสารครับ ตัวนี้ก็มี เรียกว่าได้รางวัลการันตีครับจากกรมวิชาการเรียบร้อยนะครับเนาะตามแบรนด์ตามแบรนด์ที่เพิ่มมีมีชื่อเลยนะครับนอกนั้นก็จะมีผักพื้นบ้านที่ปลอดสารนะครับเนาะที่เราหั่นนะครับ ก็จะมีทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ แต่วันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยเราจะมีแจกครับ มีแจกครับเดี๋ยวของแจกเราจะไปดูด้านหน้านี่ก็ได้ครับอันนี้มาแจกอย่างห้องครับเนาะครับ นี่ครับ ครับนี่แจกวันนี้ครับแน่นอนจะได้มาแล้วขอขอแจกเลยแล้วครับผมมอบไปแล้วโอเคเนาะโอเคครับ
เออขอบคุณครับ
เนี่ยครับผมนะของแจกวันนี้ครับ
ดูได้มาเป็นกิโล
แจกแจกทุกทุกวันศุกร์เสาร์นะครับ จะมีแจกแต่ว่าพฤหัสกับวันอาทิตย์ก็มีขายครับมาได้แจกมาสองวันแล้วนะครับครับ
ทุ่มครับ กับมือช่างภาพนะครับ
คุณเจ้าภาพนะครับครับผมยินดีต้อนรับครับพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านมาทางนี้เนาะมาแวะมาอุดหนุนได้ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าจะขายของก็ขายฟรีไหมครับตัวนี้
ครับ ถ้าตัวนี้นะครับสถานที่เราให้ฟรีครับมาที่อื่นมาติดต่อผมได้เลยครับ
สถานที่ให้ฟรีนะครับ
จะมีไข่ ไข่ผลไม้อย่างอื่นที่ยังไม่มีในนี้นะครับ เอามาขายได้ครับ อาหารทะเลก็ได้ครับอาหารแช่แข็งนี้ก็ได้ครับ ยินดีครับ ครับ
คือเป็น เป็นที่แห่งใหม่ของสันป่าตองนะครับที่
ที่แห่งใหม่ครับ ครับ
ที่น่า อย่างว่าแนะนำให้คนแม่ค้าแม่ขายมาขายของ
ครับ นี่ครับ
ได้นะครับ
ตอนเย็นๆเราก็เปิดลำนะครับพวกเต้าหู้ปลาข้าวโกอย่างนี้ครับ ที่จะมาขายไส้กุ้งไส้กรอกได้ครับตอนเย็นๆครับเรามีไฟเรามีนี่บริการให้ครับ ไม่เสียค่าเช่านะครับ แต่ว่ามาแจ้งแจ้งลงทะเบียนครับจะจะดูให้ครับ
เดี๋ยวไปกินกาแฟกันก่อนนะครับ
ครับครับผม
ถ่ายสินค้านิดนึงเนาะ
แค่เหมือนแบบนี้อ่ะ
ร้านกาแฟไป ลองข้าวไหมครับ
หลังข้าวเก่าครับครับ
เป็นลองข้าวเก่านะครับ
ดีไซน์เป็นไม้กาแฟ
มีที่นั่งนะครับ
นั่งนอนเล่นได้ครับ ได้สบายครับ
มีดอกปอเทืองด้วยนะครับสวยงามมากเลยเพราะว่าปลูก ล้อมรอบ
อ่า
ลองเข้า เดี๋ยวเข้าเตียงเอาด้านในกันเนาะ
ครับผมครับได้เลยครับ
เอาด้านบนโอ้ผิด
ข้างบน
ขอวางไว้ก่อน
ครับ
ไปเอาด้านบนหลองเข้านะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่
เช็คอินทุกที่นะครับเนี่ยจะมีโคมไฟครับสไตล์เชิญ
มันเกิดก่อน
แต่ว่า ก่อนครับ
น้องก่อนเนาะ
อ่านี่วันไว้
โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับด้านบน
ครับ
บ้านไม้นี่ตึงเย็นแต่นะครับ
ได้ฟิลครับ เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเราเนี่ยที่เปิดโล่งเนี่ยมาอากาศถ่ายเทได้สบายสะดวกครับเราต้องใช้แอร์ก็ได้ครับเนี่ย
แต่ครับ รถได้ไงก็ได้เพราะมัน
ครับเป็นภูมิปัญญาอยู่แล้วครับ
นั่นนะครับ
แต่ว่าในนี้ก็จะมีห้องแอร์ครับห้องทำงานห้องประชุมสัมมนาหรือว่า กลุ่มเล็กเนี่ยได้ครับได้ทุกที่
กลุ่มเล็ก
ครับเราทำห้องแอร์ให้ครับเย็นสบาย
ก็คือยินดีต้อนรับลูกค้าเนาะถ้าคนต้องการ
ครับผม ส่วนตัวครับ private ครับ
ส่วนตัวนะครับ
private ส่วนตัวเนี่ยเรามาใช้บริการห้องนี้ได้ประชุมกลุ่มเล็กอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ อ๋อครับ
สั่งกาแฟข้างล่างเรามามาตรงนี้ครับมีเด็กเสิร์ฟบริการให้
ถ่ายทางในหน่อยเนาะ
ครับ ส่วนใหญ่จากเดิมๆครับของเดิมๆไม่ได้ แต่อะไรเพิ่มเติมนะครับ
ก็ถึงสมัยก่อนเนี่ยมัน มันมีมันมีห้องน้ำอยู่
ครับห้องน้ำแบบนี้ดัง
ห้องน้ำก็มีตังลงเพราะว่า
ครับ
สมัยแต่ก่อนละมันได้เบาๆละเปิ้นถึงมาเอาส้วมไว้ไว้ในข้างล่างข้างในในบ้าน
ในบ้านครับครับเป็นความเชื่อ
ก็เป็น
สมัยก่อนครับ แยก
ดูรอบๆก็สวยงามดีครับ เอ๊ะ เออได้จะประชุมเล็กๆก็ได้นะครับ
ก็ได้ครับจัดห้องสัมมนา
ประมาณกี่คนนะครับ
มันบอกเกินสิบคนได้เสริมเก้าอี้ให้ได้อยู่ครับ
อ๋อเกินสิบคนเนาะแต่ว่าต้อง
ครับผมเลือก
รับล่วงหน้าก่อน
แล้วก็น่าจะได้เสริมเก้าอี้ครับถ้าสี่ห้าคนก็ใช้ได้นะครับสี่ห้าคนได้อยู่ ผมนี่ก็งามแล้วของเชิญ
อืม เห็นทุ่งปอเทืองชัดเจนเลย
ครับ
ตรงนี้ก็เลย
อันนี้ก็ต้นปอดเทืองเนาะปลูกปลูกนานหรือยังครับ
ประมาณสองเดือนกว่าจะสามเดือนแล้วครับ
สองเดือนกว่าจะสามเดือน
ระยะเวลาครับ ตอนที่มาทำตัวนี้ใหม่ๆก็ปลูกไว้เลยครับ
อ๋อ
แต่ว่าเปิดตอนที่จะเปิดร้านกาแฟตอนนี้จะมีดอกมาพอดีครับ
เพราะว่าร้านร้านเปิดวันที่เจ็ดนี่ครับ
คนจะได้มาเช็คอิน เจ็ดครับ
เดี๋ยวเอาไปเอา ส่วน
ปอเทืองก็ได้ครับ
ปอดเทืองก่อนเนาะ
ทุ่งปอเทืองก็ได้ครับครับผม
กินได้อีทแล้วก็มานั่งกินกาแฟ
มันมีหลายตัวให้เลือกครับเราเลือกปอเทืองเพราะว่าเป็นการบำรุงดีครับ ตัวนี้ตัวนี้ ได้เป็นปุ๋ยส้มครับเป็นปุ๋ยนะตัวนี้ถ้าเป็นปุ๋ย
เหมาะ อาสาววัดไทยนะนี่นะปาดครับ
เอาเอาพรีเซนเตอร์ครับ <laughs> พรีเซนเตอร์ก็ได้ มาถ่ายมาโปรโมทครับ ดูบรรยากาศครับ ถ้ามาจะเจ้าหรือมาแรงครับจะหมอฮอสก็ได้ครับ
ทำไม จะไปถ่าย
ครับผม
ทุ่งดอกปอเทืองนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ
เตะเข้าไปไหนวะ เราจะเจอกัน ในกองขีด โอ้สวยมากเลย
เสียงนกเลยครับเสียงนกครับเป็นดนตรีธรรมชาติครับ บรรเลงให้เราฟังครับ
ฟังแล้วค่ะ
เป็นลิ้นจี่ไทยเนาะ สวยสวยสวย
นี่
ไปจะเข้าหน่อย
เป็นทางเดินเนี่ยเนาะ
ออกไปเตะออกไป
ข้างหน้า เพิ่งมีมีผีเสื้อครับ
ก็อยู่ข้างปั๊มปตทนี่เหมือนกันนะครับ
เอหนึ่งสอง สู้ๆนะครับ
ชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณแสงสว่าง ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนี้ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราว ทุกนาทีในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ
รถนี่ขี่ได้ก่อนจะเอามาประดับประดับอ่ะ เฮ้
มีกรณีครับที่ขี่ได้อยู่ครับใช้ได้ปกติครับ
แหม กดแต่ได้จริงนะครับบ่ต้องใจบ่ต้องใจเอฟเฟกต์นี่
แต่ที่ เพื่อเพื่อมันมีคนอยู่ครับเผื่อบริษัทมาอยู่ใครมาอยู่กับห้องได้ครับ เรียกกระดิ่งก็ได้ครับ
อ๋อ
เธอเท่านั้น
กระตุกสวยงาม
รออีกนิด
ที่ทำ
ขี่เลย
ให้ช่วงชีวิตของฉันมันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอ เธอ ขอบคุณแสงสว่าง
สำหรับการบริการ ร้านกาแฟนี่ก็จะมี มีเครื่องดื่มเนาะ แล้วมี มีขนมอย่างวะของอย่างวะครับ
มีน้ำเปล่า ฟรีครับ
มีน้ำเปล่าครับ
ครับผม
อย่างที่บอกคำแรกนะครับว่ากาแฟนี่เป็นกาแฟของหัวเสือนะครับ
ครับที่ดอยอินทนนท์ครับดอย
ดอยอินทนนท์
ความสูงระดับน้ำทะเลคาสองครับคุณภาพกาแฟทุกคนเซก็เป็นอินทรีย์ครับปลอดสาร ทำโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกับชาวบ้าน ว่านี่ของโครงการหลวงนะครับเนาะว่าเรามา ผลผลิตตอนนี้เรามามาไว้ที่นี่
นั่ง ก็ที่นั่งแอร์เย็นๆ
นั่งเย็นเนี่ยมุมนี้นะครับ
<laughs> มุมนั่นแม่แอร์เนาะ อันนี้อย่างเหรอ
น้ำปั่นอะโวคาโดครับเป็นสมูทตี้ครับตอนนี้หาหาหา
น้ำ น้ำปั่นอะโวคาโด
หากินยากครับตัวนี้
ขอบคุณเจ้า
ครับเมนูแนะนำช่วงนี้ครับ
อันนี้เป็นเมนูไฮไลท์ของร้านเนาะ
อืม
อะโวคาโดปั่น
ครับ เดี๋ยวอยากให้ชิมกาแฟเอากาแฟอย่างนี้ครับทำแบบ
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ เย็นครับ เย็นร้อนครับ เย็นครับผม ที่เอาไหนดีครับ
อ่าน้องกินไม่ได้เจ้า
สมูทตี้นี่นะครับเนาะโอเค
โอเคอย่างไรก็ขอ เชิญชวนนะครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับแนะนำเพื่อนๆน้องหรือว่าคนในกลุ่มนะครับไม่แอลมาจิมกันได้นะครับ ร้านกาแฟหัวเสือเก้านะครับ
เก้าครับเก้าเป็นถึงรัชกาลที่เก้าครับที่มาบุกเบิกกาแฟกาแฟต้นแรกของเมืองไทยก็มาจากรัชกาลที่เก้าเลยครับ เลย
อ๋อครับ
ครับเป็นพระมหาพระมหากรุณาธิคุณครับก็เลย
อ๋อที่ที่บอกว่าอะไรเนาะเป็นดอยที่สองนี่อ่ะ
ให้เก้า เป็นเป็นดอยแรกครับ
ดอยแรก
เป็นดอยคือดอยดอยอินทนนท์จะมีดอยอยู่สองดอยที่เด่นๆเนาะ
ครับ
สูงสุดแดนสยามเลยมีที่มีพระมหาเจดีย์กับพระธาตุมีดอยหนึ่งก็ดอยดอยหัวเสือครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็กาแฟหัวเสือ พ้น เสด็จไปที่แรกมา
ครับผมครับ
อ๋อ
เป็นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับพระองค์เสด็จทอดพระเนตรกาแฟต้นแรกครับแล้วก็เก็บเมล็ดกาแฟ ในในปีสองห้าสี่หนึ่งครับ จากนั้นก็กลับมาวิจัยแล้วก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านครับเพื่อลดฝิ่นสมัยนะครับมีฝิ่น กาแฟทดแทนฝิ่นครับ เป็นที่มาเป็นพืชเศรษฐกิจไปปัจจุบันก็
ที่นี่ที่นี่คั่วเองปะคะ
ครับ
คั่วเองใช่ไหมคะ
ครับตัวเองครับ
โรงคั่ว
อยู่ที่ที่บนดอยครับ
อ๋อคั่วอยู่
เป็นของกรมวิสาหกิจครับวิสาหกิจชุมชน ชาวบ้านทำเป็นกลุ่มครับ ว่าต่างคนต่างทำมีคุณภาพมันคุมไม่ได้ครับ
เนี่ย
แต่ทุกทุก process ก็ชาวบ้านก็ทำมีคนดูแลครับ
ก็เลยชื่อว่ากาแฟหัวเสือ
หัวเสือครับ
หัวเสือหัวเสืออะไรเนาะ
หัวเสือมาได้ครับต่อด้วยเก้าคือเก้าที่มาของกาแฟ
กาแฟ เก้าต่อเก้านะครับ
ตัวเก้าครับ
แม่ขอนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ